สวัสดีจ้า แม่อุด
เอาสาธุอีซี่ทุกคนเด้อ
ร
เป็นจั่งใดน้อร่ำรวยกันบ่
เป็นจั่งใดแหน่แม่
<laughs>
เลขคือเข้าคักเข้าแน่แท
จ้า
้
นั่นน่ะเขาก็ดีล่ะอยากให้อีซี่ได้เงินเนาะ <laughs>
จ้า ก็มาแสดงความดีใจนี่ล่ะแม่ เพราะ FC เพิ่นผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นก็ได้นำแม่หลายคนอยู่เนาะแม่
อืม จ้า ก็ออกอาหารกลางวันนำบ่แม่นบ่เมื่อวาน
จ้า เลขแม่ก็
อืม
โอ้ แน่นอนสองงวดแล้วแม่
<laughs>
เน้นๆแต่ความจริงก็คือหลายงวดอยู่
โอ๊ย เพิ่นก็สิให้ตลอด
แต่มันสิมีงวดเว้นงวดเนาะ
อือ
แต่อันนี้มันต่อสองงวดแล้ว
เออ
จ้า เลขลาวแม่อุดร
บ่ คันเฮ็ดดีเพิ่นก็ให้ แม่ก็พยายามเฮ็ดดีดี
จ้า
แม่บ่ฮอดบ่อยากไปออกจากบ้าน เอาเว้าเบิ่งดูสาธุขนหัวแม่ลุกอีกแล้ว
<laughs> จ้า ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เด้
ถ้าขนหัวลุกขนโตลุกนี่
อค่ะ ที่ร่วมบุญเป็นกำลังใจให้แม่อุดรเนาะ
อืม เออ
ได้ต่อบุญต่อโชคกับปู่ปู่เพิ่นเนาะแม่
แม่นกับเทวดาเพิ่น
จ้า
คันเว้าเห็นบ่ขนหัวแม่ลุกเลย คันเราเฮ็ด เราเฮ็ดเราก็ได้
เข้าเป๊ะๆปังๆเลยเนาะแม่อันยกให้
อืม
FC เบิ่งแหน่แม่ หวยลาวมื้อวานนี้เนาะที่เข้า
คันเราเฮ็ด คันเราเฮ็ดนั่นเราก็ได้ คันเราซื่อกับเพิ่นได้เราก็ได้
เข้า23นี่แม่นบ่จ้า
แม่นเข้า 2 3
2332นี่ล่ะแม่ เต็มๆเลย
92 โอ้ 90 ก็เข้าเด้อเมื่อวานนี้ 80 ก็เข้า
จ้า เข้ารายวันเนาะ
เข้าได้วัน
จ้า
อืม แต่ว่า
ก็ จ้า FC เพิ่นก็บอกว่า แอดตามแม่อุดรให้อีกแหน่เด้อ
<laughs>
ก็มาตามแม่อุดรให้มื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีล่ะค่ะ
เออ คันผู้ใด อั่น ติดตามแม่อุดรที่บ่ถิมบ่ป๋าแม่อุดรน่ะ แล้วบัดนี้ได้ก็ให้มาทำบุญนำเทวดาเพิ่นแหน่ ก็พออยากเอาขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งพระให้เพิ่น
ค่ะ
แม่ก็ได้มาซื้อน้ำซื้อชาซื้อ อั่น อิหยังเกาะใบตอง แล้วก็ซื้อใบตองมาเฮ็ดขันขึ้นให้เพิ่น
จ้า
แม่ก็บ่ได้อยู่ซื่อซื่อ
จ้า ก็ถวายผลไม้ต่อบุญนำปู่เนาะ
คันลูกอยากได้ เออ แม่ก็ต่อบุญเอาขึ้นให้เพิ่น หนึ่งก็ธูปเทียนแม่ก็บ่มีจั่งซี้นะ
อ
แม่ก็พออืยากเอาเงินมาซื้อธูปเทียนก็มาไหว้พระก็มากราบเพิ่นกราบเทวดาเพิ่น
ม จ้า
บัดนี้ก็ชาบ่น้ำชาเพิ่นก็เอาถวายน้ำชาก็เอาถวาย อั่น แนวเพิ่นเอาขึ้นหิ้งให้เพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็ซื้อกล้วยซื้อผลไม้ก็เอาขึ้นให้เพิ่น
จ้า
ถึงวันพระก็เอาขึ้นให้เพิ่น เงินที่เอามาก็มาซื้อหมากซื้อพลู
โอ้ จ้า ก็ขอบคุณ
ซื้อหมากซื้อพลูนำหมู่นี้ล่ะ เอาขึ้นหิ้งให้เพิ่น
FC ค่ะ FC แม่อุดรเพิ่นก็ใจดีเบิดซุคนอยู่
หิ้งพระ แม่น คันผู้ใดติด
จ้าเพิ่นก็ช่วยเนาะ จ้า
คันผู้ใดติดตาม เพิ่นก็บ่ให้จนดอก
จ้า
คันลูกเอฟซีทุกคน คันนับถือเพิ่น
นับถือติดตาม
คันนับถือเพิ่นตลอด
อยู่ทุกคลิป สิบ่พลาดเนาะแม่
แม่น คันนับถือเพิ่นน่ะบ่ บาดนี้บ่ให้เพิ่นขาดแคลนอีหยังน่ะ เพิ่นก็บ่ให้ลูกขาดแคลนคือกัน เพิ่นก็ให้มีอยู่มีกินคือกัน บ่เป็นตามี เพิ่นก็ให้มีคือเก่า ให้ลูกคิดไปจั่งซี้น่ะ ขนคิงแม่ดูพู้นๆๆ
จ้า
เพิ่นก็ซอย เทวดาเพิ่นก็ซอยคือเก่า บ่ได้ซอยทางหนึ่ง เพิ่นก็ซอยทางหนึ่งคือเก่า บ่ให้ลูกลำบาก คันแม่นลูกนับถือเพิ่นอีหลี ให้เต็มใจถือเพิ่น นับถือเพิ่น สินับถือเพิ่นก็น่า เทวดานี่ อันก็ส่งมา อาแม่ ซื้ออันนั้นอันนี้ถวายให้ลูกแหน่เด้อ มีการกิจการอีหยังในครอบครัวของลูก เอฟซีทุกคนน่ะ ก็สิราบรื่น ก็สิร่ำรวย บ่ให้เพิ่นอันทุกข์น่ะนะ
จ้า สาธุ
ในหิ้งพระเพิ่นก็มี มีอยู่มีกินเพิ่นก็ให้เฮา เพิ่นก็บริจาคให้เฮาคือกัน แนวว่าแม่นว่าถืกมันก็ถืกกันในครอบครัวชีวิตของเฮา คันบ่ดีขึ้นมันก็ค่อยดีขึ้นไป
จ้า
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้เชื่อเด้อ แม่ก็เว้าให้ฟัง
แม่นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้า จ้า โปรดใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชม แม่น กะจันจิราก็เป็นแนวทาง
เพิ่นก็บ่อันถิ่มดอก
ค่ะ เพราะว่าแม่อุดรเพิ่นก็เป็นสะพานบุญ ว่าง่ายๆซะจ้า
แม่ก็
เพิ่นก็อยากแบ่งปัน
เป็นสื่อสาร
จ้า เพิ่นสื่อสารกับปู่มา แม่นสื่อสารกับปู่
กับเทวดาให้มา คันแม่บ่สื่อสารบ่ได้ เพิ่นก็บ่ให้ถืกปานนี้ดอก แม่ก็สื่อสารกับเพิ่นได้ เพิ่นก็ไว้วางใจแม่คือกัน เทวดาก็ได้ มันก็สิว่าแม่ซื่อสัตย์ต่อเพิ่น เพิ่นก็จั่งให้มา นี่ล่ะให้ลูกอันพิจารณาเอาเด้อ ผู้ใดส่งเงินมาให้ลูกอีซี่ส่งเงินมาให้ก็ให้ร่ำรวยๆ ให้เงินเต็มกระเป๋าเด้อ ต่อไปนี้บาดนี้ ให้ร่ำให้รวย ผู้ใดติดตามก็สิได้ ก็สิได้จั่งซี้นะ คันผู้ใดบ่ติดตาม โอ้ย บ่ติดตามแม่อุดรดอกว่าซั่น มันก็อันนี้แม่ก็เป็นแนวทางให้ลูกพิจารณาเอา
จ้า บัดนี้ มื้อนี้แม่สิบอกอันรายวัน
เออ แม่สิบอกรายวัน แม่ว่าสิไปเข้าหิ้ง
มื้อนี้ มื้อนี้หวยลาวบ่ออกเนาะแม่
เออ
มื้อนี้แม่สิบอกรายวันรวมน้อยบ่แม่
ก็รวมน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าแม่สิเข้าหิ้งพระเบิ่งหัน แม่ก็อยากนอนแฮงก็ยังว่า
บัดนี้ฝันดีบ่แม่ เมื่อคืนนี้ เพิ่นมาให้อีกบ่
<laughs> เมื่อคืนแม่โลดฝัน ฝันจั่งใดบุ ก็ยังว่าแม่โลดฝันว่าไปนั่งอยู่หนทางกลางถนน แม่ไปนั่งอยู่กลางถนนผู้เดียว มืดๆ ก็ว่าในฝันน่ะ ว่านี่มีผู้หญิงผู้หนึ่งโลดหาบของมา สิมาหาแม่นี่ล่ะ แต่ว่าเขาบ่มา สงสัย ผู้หญิงผู้นั้นหาบของนั่น สิย้านว่าอันอิหยังก็อันที่เขาอันขายของอยู่ตลาดแล่นหนีอะนะ
เทศกิจ
เออ เทศกิจ สิย้านว่าเป็นเทศกิจบ่จัก อันนายอันนั้น นางอันนั้นหาบของแล้วแล่นหนีจากผู้ชายสี่คนน่ะ ว่าแม่เลยว่า เอ้า ผู้หญิงผู้นี้หาบของมาสิมาขายให้กู มันคือบ่ย่างมาทางนี้ แม่ว่าจั่งซี้
จ้า
แม่นั่งอยู่ถนน เอ้า คือบ่หาบมาทางพี้ ว่าซั่น สงสัยสิเทศกิจมานั่นล่ะ
จ้า
ว่านี่มาหาบแล่นไปพุ้นก็ว่า เอ้า เอ้า คือหาบแล่นไปพุ้น มันขายอีหยังล่ะบ้า ว่าซั่นว่า ตั้งแต่ว่าข้าวมันหาบแล่นหวิดไป เทศกิจลงมาสามสี่คน มาสี่คนมาหาแม่ แม่โดดนั่งอยู่ เฮ็ดหยัง มันเลยว่าจั่งซี้ล่ะ แม่นั่งอยู่กลางถนน เฮ็ดหยัง เพิ่นว่า เอ้า ก็นั่งจั่งซี้แหล้ว ก็ผิงไฟนี่แหล้ว ว่าซั่น แม่ว่านั่น แต่ว่าบ่มีไฟดอก นั่งอยู่ผู้เดียว
จ้า
บ้านมันโดดบอกลูกน้องน่ะ ลูกน้องมันแม่นบ่ มันก็สี่กับมันแม่นบ่ มันบักนี้มันสิเป็นเศรษฐกิจบ่จักสิจับคนน่ะนะ บ้านนี้อันมันน่ะเป็นหัวหน้าหมู่ ว่ามันมีลูกน้องอยู่สามคน สี่กับมัน มันโดดควักมือมายืน มันบอกลูกน้องมันย่างมานำกันน่ะ ย่างเป็นแถวมา มันโดดบอกลูกน้องมันน่ะ มันควักมือจั่งซี้นะ ทางนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ หันว่า ล้อมแม่ไว้น่ะนะ
จ้า
ล้อมไว้ ล้อมไว้ มันสิว่าจั่งซี้นะ ว่านี่ ฮึ แม่ก็เลยว่า มึงสิมาล้อมอีหยังกู ว่าซั่นว่า แม่ว่าน่ะ ว่าน่ะ อันสามคนน่ะ ลูกน้องมันสามคน มันเลยว่า เอ้า ล้อมลาวเฮ็ดหยัง ว่าซั่นว่า บักหัวหน้ามันน่ะว่า จับ ว่าซั่นว่า จับลาวเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า เฮ้ย กูบอกมึงอีหยัง มึงก็จับทำแม่ เพิ่นว่า <laughs> ว่าแต่มันว่าจับ โอ้ย ตายกู ว่ามันจับกูจั่งใดเนาะ มันสิเอากูไปข่มขืน <laughs> จับ ว่าซั่นเด้ เฮ้ย มันสิเอากูไปข่มขืนบ่ว่า มันเป็นผู้ชายเนาะ เฮาเป็นผู้หญิงอะนะ
จ้า
แม่ก็ลุกปุ๊บปั๊บขึ้น ว่าซั่นได้ว่า ลุกแล่นหนีนะ แล่นหนีจากมันน่ะนะ แล่นหนีจากมันสี่คนน่ะ แล่นออกไป แม่โลดฮ้องให้คนซอย ซอยแน่ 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 แม่ว่าจั่งซี้ล่ะ แม่โลดฮ้องผู้ใดก็บ่ฮู้ยิน ก็ว่าไปฮ้องคนซอยน่ะ ซอยข้อยแน่ ซอยข้อยแน่ ว่าซั่น โลดไปล้มอ้วกโลดว่าซั่น เจ้าของอะโลดล้มบัดนี้ ล้ม ย้านเขาจับได้นะ ก็ล้มบัด ตั้งแต่มันก็บ่แล่นนำเฮาดอก
จ้า
มันโลดยืนเบิ่งเฮาแล่นบาดนี้ เจ้าของโลดไปล้มอ้วกโลดบาดนี้ เอ้า หูเมียขึ้นมาบาดนี้ โอ้ย กูคือฝันจั่งซี้วะ
จ้า
กูคือล้มวะบาดนี้ ล้มตั้งแต่ โอ้ย สมพอกูแล่นบ่ไป นอนขดขา
บัดนี้เลขเสี่ยงใต้หมอนนี่บ่แม่ที่ฝันเมื่อคืนนี่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่เลขอยู่ใต้หมอนแม่เอาไปเสี่ยงอีก
โอ้ เสี่ยงอีก โอ้ย เลขแม่อุดรคนมีเซ้นส์เด้อจ้า มักเข้าเลขเสี่ยงฝันนี่ล่ะ เข้าแม่นเป๊ะๆ เลย แม่ยกให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่แม่ เลขที่แม่เสี่ยงฝันไว้ใต้หมอนที่อยู่เทิงๆ แม่นบ่จ้า
เออ นี่อยู่ทางเทิงนี่เด้อ เลขเสี่ยงฝันนี่อยู่ทางเทิงนี่ 008
จ้า
กับ 423
ค่ะ
นี่เลขเสี่ยงฝัน
จ้า
อันนี้มันเป็นเลขรายวันนี่ให้
เลขรายวันที่แม่คิดว่าจะมาเนาะ
คิดว่าจะมาให้ลูก อันนั้นเอาโลด บ่ว่าคิดว่าจะมาดอก มาอีหลีนั่นล่ะ
จ้า
ให้ลูกพิจารณาเอา
ค่ะ
มื้อนี้ต้องมาตัวนี้ล่ะ เพราะว่าแม่อยากนอนหลาย
มื้อนี้ก็อยากนอนแม่นบ่แม่
แม่น
แม่อุดรคนมีเซ้นส์นะคะ ถ้ามื้อใดเลขลาวสิเข้าเด้อ ลาวสิอยากนอน อยากนอนค่ะพี่น้อง
นอน จ้า เท่าเด็กจนไปซื้อบ่ได้
<laughs> คาแรคเตอร์ของแม่อุดรนี่เบิ่งบ่ยากค่ะพี่น้อง คันมื้อใดเลขแม่อุดรสิเข้า สิอยากนอนเป็นพิเศษค่ะ ตื่นสวยพร้อมค่ะพี่น้อง
อยากนอนอยากไห้ <laughs> อยากนอนปานเด็กน้อยพุ้นใด
จ้า
คันนอนบ่ทันสิไห้เอา
จ้า อันนั้นคือเซนส์ของแม่อุดรนะคะ เป็นสัมผัสที่ 6 ของแม่อุดรที่บ่งบอกว่าเลขตัวนี้ล่ะสิเข้าสิมาเนาะค่ะ พี่น้อง บัดทีนี้ถ้ามื้อใดเลขบ่เข้านี่ แม่อุดรก็สิมีเซนส์ว่าบ่ง่วง บ่หิวนอน บ่หยัง ตาซื่นมองกล้องบ่แม่
บ่ คันเลขสิบ่เข้านั้น นอนแต่ใดก็บ่หลับ
นอนบ่หลับแม่นบ่ แม่น จ้า
มันเป็นนำเซนส์
จ้า มันเป็นซิกซ์เซนส์ เป็นสัมผัสที่ 6 นะคะ ที่แม่อุดรคนมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ ที่สัมผัสได้ ถ้าเลขอันใดสิเข้า กะเสี่ยงฝันเบิ่ง หรือว่าแม่อุดรเอาไปใส่ใต้หมอนจั่งซี้ สิมีแบบสัมผัสขึ้นมาเลยว่า ง่วงนอนถ้าเข้า ง่วงนอนจนมืนตาบ่ขึ้น
สิฮ้องสิไห้พุ้นแหล้ว
จ้า
ก็คืออันแอดมินมาถ่ายตัวเห็นบ่ คันแม่ง่วงนอนแล้วมันซึมซึมซึมเข้าโลด
<laughs> สิหาวโอ้ย หาวอยู่หั่นล่ะ
มื้อนี้น่ะ
จ้า
แม่ง่วงนอนแต่เช้าพุ้น แม่ว่า โอ้ย สิไปเข้าสวดมนต์ก่อนนะ เฒ่าเยี่ยวแล้วบ่ทันได้สวดฮอดมนต์ มันนอนหลับ
จ้า ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง
เด้อ มื้อนี้
แม่อุดรก็เป็นแนวทางให้เนาะ ค่ะ ค่ะ
ก็เบิ่งตัวมันต้องเข้าแน่ๆ
ค่ะ
ให้พิจารณาเอาเอฟซีทุกคนเด้อลูกเอ้ย
ค่ะ
แต่ว่าแม่มั่นใจอยู่มื้อนี้นะ แม่อยากนอน
มั่นใจคักแม่นบ่แม่
แม่น แม่ว่า หนึ่ง คันกูอยากนอนนี่เลขเข้า
จ้า
อยากนอนนี่เลขเข้า สอง คันอยากนอนนี่คนมาเฮียน
จ้า
พอดีแม่จะนอน แม่คิดในใจแม่น่ะ
จ้า
ต้องสิมีคนมาหาแม่
มีอีหลีแม่นบ่แม่
เออ แม่โดดลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาบัดนี้ เอ้า ตื่นขึ้นมา กูว่าสิไปสวดมนต์ ก็คือบ่ได้สวดวะ กูคืออยากนอนแท้ว่าซั่น
จ้า
นอนหลับแล้ว เอ้า มีคนสิมาบ่
เป็นตาหงิดตาหงิดในใจแม่นบ่แม่
เป็นตาหงิดในใจ คนต้องมาคักๆ มาว่าเข้า จันจิรามา แม่ว่าซั่น เอ้า แม่นอีหลีว่าซั่น ฮอดบ่ได้โทรมาบอกกันซ้ำ
จ้า บ่ได้โทรบอกเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้โทรบอกแม่อุดร มื้อใดที่จันจิราสิมาก็สิมาเลย <laughs> ห่าลางมื้อแม่อุดรโทรหาจันจิราบ่ว่างก็มี ก็บ่ได้มาเนาะ บัดนี้เดี๋ยวนี้ที่จันจิรามาคือแม่อุดรบ่ได้โทรค่ะ สิมา แม่อุดรคือสิเดาใจบ่ถูกเลยว่ามื้อใดสิมาหรือสิบ่มา
เออแต่ว่ามันอยากนอน
จ้า อันนี้ด้วยความว่าแม่อุดรนะคะ เป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะ สิสัมผัสได้ค่ะ ถ้าคนสิมาบ้านก็สิเป็นอยากนอนหรือเลขสิเข้าเนี่ยค่ะ พี่น้อง แม่อุดรสิอยากนอนแฮงค่ะพี่น้อง
โอ้ย
สัมผัสไปสัมผัสไปก็สินั่งหลับไปเด้พี่น้อง <laughs> จ้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
พระก็ยังบ่ได้ไหว้เนาะ นอนเลย
จ้า
เอา คืออยากนอนแท้ เข้าคักๆ ตัวเลขนี่ว่าซั่น
จ้า จ้า ก็ขอขอบคุณแนวทางคุณแม่เด้อ จ้า ค่ะ
สาธุเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ คือแม่เว้านั่นล่ะ คันเพิ่นให้ได้ถืกแล้วก็อยู่นำบุญ อยู่นำบุญวาสนา คันลูกถืกก็ส่ำว่าลูกมีบุญวาสนาแล้ว ลูกก็ต้องต่อยอดให้เพิ่น ได้น้อยได้หลายก็ซ่าง ขอให้ต่อยอด แล้วบัดนี้ ผู้บอกก็สิได้บอกตรงๆ ก็สิตรงเป๊ะ บ่ต้องกลับก็ได้ ผู้เพิ่นบอกหั้นนะ
จ้า
เพิ่นก็สิช่วยเหลือลูกทุกคนนั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าแล้วแต่ผู้เชื่อเนาะ คันผู้เชื่อก็สิร่ำสิรวย คันผู้บ่เชื่อก็ให้พิจารณาเบิ่งว่า เออ คันให้เพิ่น ให้เพิ่นน่ะ เออ เทวดาเพิ่นก็ดีใจเด้ คันให้เพิ่นน่ะ
จ้า
เฮาก็ผู้เฮาเป็นสัมผัสได้นี่ เออ ฮัก แม่ก็ดีใจแบบว่าให้เพิ่น เออ แม่ก็แนวอยู่แนวกินเพิ่นก็บ่อึดบ่อยาก เพิ่นก็บ่ให้เฮาอึดเฮาอยากคือกัน เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ เฮ็ดบ่พอรวยก็รวยจั่งซี้นะ
จ้า ก็ขอขอบคุณหลายๆ
ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟซีเอ้ย ค่ะ ให้ 5 บาท 10 บาทเพิ่นก็บ่ว่า ขอว่าแต่ให้เพิ่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ แม่ก็บ่ได้สาธุ
สาธุค่ะ
อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน